แพทริกโผล่คอมเมนต์ถึงเบสรักวนีทำเอา FC แห่กดไลค์รัวๆต้องบอกเลยว่าเป็นคู่จิ้นที่มีแฟนๆ ชื่นชอบกันอย่างมากมายสำหรับคู่ของนักแสดงยูทูบเบอร์สาวเบสรักวนีหรือเบสคำสิงห์กับหนุ่มหล่อไฮโซโปรไฟล์ดีอย่างแพทริค ปวริศหรือแพทริค The one you know ซึ่งทั้งคู่ต่างก็มีโมเมนต์น่ารักพร้อมเสิร์ฟชาวด้อมกันอยู่รัวๆทำเอาแฟนๆ แห่ลุ้นรอเลื่อนจากคู่จิ้นกลายมาเป็นคู่จริงกันสักทีเพราะว่าก่อนหน้านี้เบสและแพทริกก็ได้มีการไลฟ์สดด้วยกันแถมยังหยอดเขินกันไปกันมาจนชาวด้อมอดกรี๊ดอดฟินกันไม่ไหวเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่เบสได้ให้สัมภาษณ์ปมข่าวเช้าที่เกิดขึ้นกับพ่อบาสสมรักคำสิงห์ซึ่งเธอก็ได้เผยว่าเรื่องนี้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายและขอโทษแทนคุณพ่อด้วยถ้าพ่อผิดก็ต้องว่าไปตามผิดไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเราก็ support พ่อแม่เท่าที่จะทำได้อยู่แล้วซึ่งต่อมาค่ะทางด้านหนุ่มแพทริกก็ได้โผล่เข้ามาคอมเมนต์ลงอินสตาแกรมทาง account ไทยรัฐเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเบสโดยได้ระบุข้อความว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคำสิงแฟมิลี่ครับทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์และก็กดไลค์กันรัวๆอาทิเช่นใจฟูกรี๊ดน่ารักมากเลยน่ารักที่สุดงับขอบคุณที่เคียงข้างน้องนะคะอยู่ข้างๆน้องมอมอตลอดไปนะคะดอดอกำลังใจที่ดีของน้องเบสเป็นต้นค่ะ